เปิดประตูระบายน้ำนะคะ แต่ว่ามันจะมีพวกเศษไม้เศษหญ้ากอหญ้าเนี่ยติดอยู่ ก็เลยต้องเอาเคียวมาเกี่ยวมันลง เราได้เปิดประตูระบายน้ำไว้แล้วนะคะตรงนี้เปิดไว้ทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ฝนมา อันนี้เป็นเคียว ที่เอาไว้ตัดปาล์มมาจากสวน <laughs> เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม <laughs> เพื่อนไปไหนหมด
ไปเอา
เราไปเอาเชือกมาช่วย
ครับ
ขอให้ป้องกันซื้อไว้สักสองตัว แกก็มัวแต่ไปช่วยงานคนอื่นงาน ครับ แต่มันลงไปได้แต่คนอย่าลง ห้ามคนลงไปนะ
มันเป็นเหล็ก
อาชีพเกษตรกรเขา ทุกวันนี้ต้องเกษตรกร
<laughs> มันคือไว้ละปอ
โอ้ ว่าจะปลูกปาล์มไม่ปลูกปาล์มแล้วคุย โคตรหนักเลย กูเบลกัน
คือปอคือ มันหนักเนาะ
ช่วย ปลูกให้มันได้ที่ใหญ่สัก40 กิโลแล้วให้พอไป
โอ้ไม่เป็นตา
40 กิโล
มาแล้ว ฝึกเลยตัวมาแล้วลองทำ ขอให้คุณฝึกผมมั้งครับ เอาปาล์มไปแล้วเมื่อวานไปปั๊มน้ำมัน เฮ้ย ฝึกอบรมมาแล้ว ไอ้ ฉีดไอ้หัวฉีดน่ะนะครับ ฉีดยังไงวะไม่จะหันเดียวบนหน้ากัน มันยากอบรมคุณไปดีอยู่เลยวะ
<laughs> ชุดครูฝึกคือพร้อมใช่เนาะชุดครูฝึกนะ
โอ้ นักไหน เดี๋ยวก็ไปเลยมันเลย ไอ้นี่มันของเราเปล่าวะป้ายเนี่ยของเราไหม ป้าย no swimming เนี่ย รับส่งไว้ปากกาเนี่ยเครื่องผมอยู่นี่